วันนี้ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหกลืมมือลืมเว้นด้วยกันเนี่ยโควิดโควิดนี่ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม เวลาก็ประมาณสิบหกนาฬิกากว่านะครับสี่โมงกว่านะครับผมนะตอนนี้นะ ก็นั่นแหละที่ว่ามาติดใน เอ่อเพิ่มนี่ยัง บุคลากรการแพทย์นะครับผมคุณหมอนั่นแหละละหานทรายนั่นแหละครับผม วันนี้ก็มาเดินไฟเดินยังไงเพื่อนนี่แหละนี่ ทุกอย่างเลยแล้วครบเซตพร้อมใช้งานเลยกันเนี่ยครับชุดไฟที่ขายกันสนั่นหวั่นไหวก็คือตัวนี้นะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานเนี่ยครับบูทรักษาแบตเตอรี่ชาร์จสามเท่านะเพิ่มพลังชาร์จสามเท่านะครับผมเนี่ย เวลาสี่โมงกว่านะ เพิ่นทำงานมาตั้งแต่อ่ากลางเว้นนะบ้านบ้านหลังนี้นะครับทำงานด้วยโซล่าเซลล์นั่นนี่นะ สร้างด้วยโซล่าเซลล์ทั้งหลังนะครับนี่เมืองการเจาะการยิงสกงสกรูนี่นะ นี่ครับผม สว่านหินเจียว่าจะเป็นเลื่อยวงดงวงเดือนอยู่นี่นะครับ ใส่จากชุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย จัดโปรนะครับจาก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ อ่าไปไล่เบิ่งเอานะครับมีแผงซันเทคผ่าเซลล์นะครับ อ่าสามร้อยสามสิบวัตต์ยี่ห้อซันเทคนะครับรับประกันคุณภาพแน่นอนใช้ยาวนานกว่าสามสิบห้าปีนะครับนะเป็นของแท้นะครับสามร้อยสามสิบวัตต์ยี่ห้อซันเทคนะครับนะ มาตรฐานระดับโลกเลยทีเดียวซันเทคนะครับ อ่าไปเช็คยี่ห้อซันเทคนะครับบ่แม่นแผงกะโหลกกะลาอ่าทุกวันนี้นะยี่ห้อซันเทคกับมาตรฐานซันเทคนะ ที่ใช้กันยอมรับกันทั่วโลกนะครับ ก็ได้แบตเตอรี่นะครับอันนี้เพิ่นเอาเป็นชุดสองลูกนะครับอ่าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเหมือนกันก็ได้แบต อ่า แปดสิบห้าแอมป์นะครับร้อยสิบห้า เอ็น สองลูกนะครับนะ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นี่ครับตัวนี้เลยเนี่ยที่ใช้งานกันอยู่นี่แหละ นะครับ สามพัน วัตต์นี่ครับนี่ เนี่ยใช้งานตัวนี้เลย ก็ครบชุดพร้อมใช้งานแล้วก็ อ่านี่ครับคือมาเดินไฟเพิ่นนั่นนี่มาอยู่ใกล้บ้านนะครับตอนนี้ติดตั้งได้แค่ในจังหวัดเท่านั้นนะออกข้างนอกก็คือบ่ได้ลูกค้าที่เพิ่น อ่ามัดจำไว้ยังไว้กันนะครับรอโควิดซ่าเนี่ยนะนะครับ ก็หลายท่านอยู่บางคนบางท่านก็ส่งของนะครับนะส่งของไปติดตั้งเองอันนี้มันพร้อมใช้งานติดตั้งเองเลยแล้วครับเพราะว่า ลวกข้อลวกไอ้ล็อกขั้วแบตอะไรให้หมดเลยตัวขั้วบูทมันจะผิดขั้วไม่ได้อยู่แล้ว นี่ครับ แล้วก็เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้เป็นไฮบริดนะ เวลาใช้ไฟก็ใช้ออกจากตัวนี้นะครับตู้ไฮบริดเนี่ยนะ แล้วก็เป็นไฮบริดก็คือ อ่าป้องกัน แรงดันเกินในตอนกลางวันนะครับอ่าถ้าถ้าหลอดไฟเนี่ยถ้าไปต่อกับแผงตรงก็คือใหม่นะครับพวกนี้มันจะเป็นหลอด อ่าหลอด แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี นะครับ เอาออกจากตู้นี้นะครับนี่ออกจากตู้นี้นะถ้าปิดตัวนี้สังเกตนะถ้าปิดสวิตช์นี่ไฟดับนะ นี่ครับถ้าปิดนี่นี่ ตัวนี้เป็นเมนใหญ่แต่เรามาทำสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์แยกแยกหลอดนะครับมันจะมีสวิตช์ตัวนี้นี่ครับ นี่ครับก็แยกหลอดตัวนี้นะ เนี่ยมันจะแยกหลอดไปนี่ครับ นะครับมันจะแยกหลอด ใช้กี่หลอดก็ใส่หลอดเข้าไปเลยใส่สวิตช์เข้าไป นะครับนี่ ห้าหลอดนะครับนี่เดินในเพิ่นห้าหลอดนะ แล้วก็ เป็นไฮบริดและไฮบริดรักษาแรงดันนี่ครับใช้ในตอนกลางวันเบิ้งจะเอาขั้วแบตออกให้ เอาขั้วแบตออกนะครับนี่นะ หาช่างเติมมาถอดขั้วแบตออกก็จะขังดูคือไม่มีแบตเตอรี่จะใช้จากแผงตรงนะดูหลอดไฟนะครับ ครับนี่ครับหลอดไฟยังติดนะ ถอดขั้วแบตออกนะนี่คือไฮบริดรักษาแบตเตอรี่นะครับใช้จากแผงตรงทำงานได้เลย นี่ครับ ไม่ได้เชื่อมแบตเตอรี่นะตู้เปล่าๆนะนี่ นี่ก็ใส่แผง ท่านดูหลอดไฟนะครับ ดูหลอดไฟนะครับห้าหลอด ยังติดอยู่เลยนะ นี่ครับยังติดนะ ยังทำงานได้คุมแรงดันได้ปกตินะครับนี่นี่นะ นะครับคุมแรงดันได้นะใส่งานได้นะครับนี่ นี่ครับถอดขั้วแบตออกนะนี่ก็คือขั้วแบตเตอรี่นี่ เอาออกเลยแหละเอาเสียบเข้าขึ้น ดูหลอดนะครับยังอยู่เหมือนเดิม ใช่ได้ครับ อ่ากดติดตามเราไปเลยเบิ่งคลิปนะครับเป็นพันๆคลิปเลยอยู่ในนั้นนะ กันตภณ โซล่าเซลล์กดเข้าไปติดตามไปเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดครบชุดพร้อมใช้งานแล้วก็ ของเพื่อนนี่จะมีชุดน้ำพร้อมนะครับชุดสองแผงที่ลงคลิปสอนวิธีการลงปั๊มในป่าปาล์มนะครับนะ นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่านะสิบหกนาฬิกากว่า น้ำยังเต็มท่ออยู่นะ ตอนนั้นเพื่อนไอ้เฮ็ดบ้านนะครับเฮ็ดบ้านอยู่ในเขาเรียกว่า ศาลากลางน้ำนั่นแหละบ้านกลางน้ำ ก็ไม่ได้สูบน้ำลงนะครับก็เพิ่งมาสูบได้กี่วันละเพราะสามมือบ่ สูบสามมือนะครับนี่น้ำเบิ้งนี่ นะครับหลายหมื่นลิตรนะครับนี่ ปริมาณน้ำเบิ้งนะ จากที่ตอนนั้นไม่มีน้ำเนี่ยเด็กน้อยเลยน้ำเซลเลยนะ คุณนะ เลยน้ำไหลบ่เพียงเอวยัง <laughs> นี่ครับน้ำสี่โมงกว่าแล้วนะ คือว่าของเพิ่นน่ะมันน้ำน้ำมันบ่ขาดนะครับน้ำมันดีนะ เนี่ยครับที่ลงไปตอนนั้นน่าจะลงเก้าท่อนนะตอนนั้น สามสิบหกเมตรนะครับ ครับตอนตอนไอ้คลิปที่สอนวิธีลงปั๊มนะครับนะ ที่อยู่ป่าปามมาแหละเมื่อนั้นน่ะ จากวันที่เท่าไหร่เลยจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็ไปไล่ติดตามคลิปเอา นี่ครับเบิ้งเบิ้งจะตัดไม้เบิ้งนี่ใส่จากไฟฟ้านี่แหละ ไฟฟ้าโซล่าเซลล์นะครับเป็นไฟฟ้าบ้าน นี่ครับ นี่ครับ ควรกลุ่มเลยครับ โอ้ควรหุยๆเลย บ่ตรงเหลี่ยมบ่ ตัดยากฮะ ไม่ยังไม่ได้เป็นตะแคงใช่ เฮ้ยพ่อ ไม่ยัง เอาจนควรกลุ่มไว้นะครับใส่จากไฟตัวนี้นะ นะครับบุคลากรทางทางไอทางการแพทย์เบื้องนี่แหละครับ ไอ้ไหนไม่เห็นเป็นสร้างนะ ก็เหมือนในนั่นแหละครับบอกลงไปค้าขายบอกเป็นเกษตรกรมันหลายเดี๋ยวนี้มันหลายอาชีพนะครับผมเนี่ยขณะเพิ่นเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเนี่ยอยู่โรงพยาบาลโนนดินแดงนะ ยังไม่เฮ็ดบ้านนะครับเป็นสร้างนะครับผม <laughs> คือรัฐบาลเพิ่นว่าเนี่ยแหละ
เป็นช่างในวันหยุด
เป็นช่างในวันหยุดนะครับผม สารพัดช่างนะครับ ขนาดแม่ค้าแม่ขายลงไปยังบอกเป็นเกษตรกรเฉยนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆเลย ผมไม่ได้ไม่ได้อันนี้เพิ่นเด้อ <laughs> นะครับบอกความเป็นจริงนะครับ นะครับอ่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหก อ่าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมนะ นี่นะครับคุณหมอนี่แหละบ้านโน้นเพิ่นก็มาเฮ็ด เพิ่นว่าบ่อยากสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์พ่อก็ได้ เอาพ่อบอกลูกค้าเนี่ยติดตั้งอยู่ไสนี่ฮะเขาลืม
หืม
ติดตั้งอยู่ไส
ติดตั้งอยู่สวนปาล์มโนนดินแดง
ครับผมอำเภอ
เอออำเภอโนนดินแดงนั่นแหละ
จังหวัดบุรีรัมย์ห้อยเนาะ
บุรีรัมย์
ตอนนี้สร้างก็ออกต่างจังหวัดบ่ได้นะครับเดี๋ยวติด อ่าโควิดออกออกไปเลยกักกันเลยนะครับนะ
ไปกลางตัววีรับ
ในไปกักตัวอยู่บุรีรัมย์นะครับบ่ธรรมดานะกลับมานะครับเดี๋ยวนี้เขามีบัตรนะนะครับบุรีรัมย์มีจะมีอ่าสติกเกอร์น้ำบัตรนะครับ ถ้าออกไปกลับมาเนี่ยเขาจะแกะสติกเกอร์ออกครับบ่มีก็คือโดนจับอย่างเดียวครับผม นะ นี่ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาก็คือ <coughs> สี่โมงกว่านะครับน้ำเพิ่นยังไหลเต็มท่อเอียดอยู่นี่ ให้เบิ่งนาฬิกาก่อน นี่ครับสี่โมงสิบสอง นาทีนะครับสิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะ นะครับผม นี่ครับ วันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมนะ นะครับชุดหน้ามากดติดตามคลิปเลยครับอ่าครบชุดพร้อมใช้งานนะครับร่วมส่งให้เรียบร้อยมีใบรับประกันให้เพิ่นอ่ะสองปีนี่ก็รับประกันให้แกสองปีนะ แต่มันติดตั้งเองได้เลยครับครบชุดพร้อมใช้งานมีต่ออุปกรณ์ต่อตู้อินเวอร์เตอร์พร้อมปั๊มต่อสายมีเชือกมีฝาปิดบ่อให้นะครับ อ่านะครับอันนี้สองหมื่น แปดพันบาทนะครับผมตัวนี้ปั๊มนะท่อออกนิ้วสองนะครับยี่ห้อแฮนโดโลนะครับรับประกันสองปีครับ ใส่เงาแน่นอนแผงกับยี่ห้อซันเทคกับมาตรฐานระดับโลกครับผมนะ ขายแต่ของคุณภาพครับผมรับประกันการันตีได้เลยใช้ใช้ยาวนานกว่าสามสิบห้าปีขึ้นแน่นอน ครับผม นี่นะ แดดก็ไปไกลแล้วนะครับนี่ เพราะว่ามันสี่โมงกว่าแหละปกติแล้วปั๊มนี่ทำงานก็น่าจะไม่เกินบ่ายสามสี่โมงประมาณแต่นี่สี่โมงกว่า ไอ้พ่อเพิ่นว่าพ่อไหลฮอดกี่โมงนี่
ฮอดหาโมงแลงหมดแล้ว
ฮอดหาโมงแลงเลยเนาะ ไหลยังคักแล้วเบิ่งสูบ สูบสามมือนะครับนี่ได้น้ำย่างหลายเลย นี่ครับ ตอนนั้นเนี่ยข้าได้เฮ็ดบ้านอยู่เนาะพวกเทคานเทหยังมันก็ปล่อยน้ำบ่ได้นะครับเพิ่น
ปล่อยน้ำบ่ได้มาเฮ็ดบ้าน
นี่นะครับ บ้านกลางน้ำนะครับเหมือนเขาเรียกศาลากลางน้ำนั่นแหละ
กระดานพื้นยังบ่ทันเบิดพออยู่นี่
ครับ ขาดอีกอยู่เป็นแสนหมดแล้วมันว่าคุณหมอว่า หาเงินก่อน นะครับ <laughs> ว่าสิแล้วนี่แต่บ้านเฉพาะบ้านก็สี่หมื่นกว่าไปเลยนะครับนะบ้านได้แล้วนะ เฉพาะยกอ่ายกมุ้งซื้อเนี่ยนี่นะครับ ต้นทุนมันสูงครับการพวกปัจจัยหลักนะครับ แต่ขนาดชุดน้ำชุดไฟเพิ่นนี่ก็ล่อไปสองชุดนี่ก็ล่อโอ้หลายหมื่นสี่ห้าหมื่นไปแล้วมั้ง จำบ่ได้นะครับอันนั้นสอง อ่าสี่หมื่นกว่าบาทนะสี่หมื่นกว่าบาทนะครับผม เราสองชุด <coughs> แล้วก็มีชุดไฟพร้อมนี่ตามคลิปนะครับที่ลงให้ไปเบิ้งกันละ อันนี้จัดโปรนะครับครบชุดพร้อมใช้งานสามารถติดตั้งได้เองเลยเพราะว่า อุปกรณ์ทุกอย่างน่ะมันบ่แพงบ่ได้แต่ว่ามันสิแพงแต่ค่าสร้างค่าติดตั้งนะครับก็คือกันตภณนี่เฮ็ดให้ลูกค้าติดตั้งเองง่ายๆ นะครับ ทีมงานนี่อยู่นี่ก็เฮ็ดได้เบิดนี่ครับมันง่ายๆเพราะว่าทำสายทำอะไรให้มีขั้วล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็มี ใบให้ต่อนะครับ ไอไอตู้ boost นี่ก็คือต่อขั้วแบตล็อกอินเวอร์เตอร์ไปให้เรียบร้อยเนี่ยจะล็อกไปในแบตอย่างนี้ให้เรียบร้อยเลย นี่ครับล็อกขั้วดำดำแดงไปให้เลยนี่ นะครับขั้วลบขั้วบวกนี่ล็อกไปให้เลยนะครับนี่ ล็อกไปให้เลยมันใส่บ่ผิดแน่นอนแล้วก็ตัวมันเสียบกับตู้ boost ก็จะมีแจ็คบวกลบให้นี่ มันล็อกไว้ให้เลยเสียบผิดไม่ได้ต่อเองง่ายๆครับขายไปหลายร้อยตู้แล้ว ใช้กันทั่วประเทศนะครับรับประกันในพร้อมหนึ่งปีนะครับยกเว้นอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นี่ห้ามเพราะว่า ห้ามเปียกน้ำห้ามใส่ผิดขั้วถ้าใส่ผิดขั้วพังเดียวนั้นเลยเพราะว่ามันเป็น อ่าของตลาดนะครับของถูกมันไม่เหมือนสเปกตรัมนะครับแต่สเปกตรัมเฮ็ดเองนี่จะใส่ผิดขั้วมันตัดเลยนะครับสำหรับสเปกตรัมแต่อันนี้เขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ monofile นะครับมันจะมีหลายแบบอ่าอันนี้เขาเรียกว่าระบบอ่าอินเวอร์เตอร์แบบ switching นะครับ เป็น การส่งไฟแบบ monofile นะครับ monofile เขาเรียกว่าคลื่น monofile นะครับ monofile sine wave อ่ามันจะเป็นคลื่นบ่เรียบมันจะเป็นคลื่นหยักนะครับไม่เหมือน pure sine นะ แล้วมันก็จะมีระบบอ่า switching แบบ pure sine wave อีกราคาจะเพิ่มจากตัวนี้ประมาณ สามสี่ เท่าตัวนะครับ ขนาดแค่พันวัตต์กับ สองสามพันบาทหรือว่าสี่ห้าพันบาทขึ้นไปแล้วอันนี้ สามพัน วัตต์นะครับราคาตัวพันกว่าบาทนะครับผม สามพัน วัตต์นะ แรงครับใส่หินเจียสว่านไฟเบอร์กบใส่ไม้เลื่อยวงเดือนได้สบายเลย นะครับแต่ว่าห้ามใส่ผิดขั้วนะครับเพราะไม่ไม่ได้รับประกันนะตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าคันรู้จักบำรุงรักษานะครับใส่ทนยาวหลายปีแน่นอน ถ้าผิดขั้วกับพังเดียวนั้นนะครับห้ามผิดขั้วตัวนี้ของถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นสเปกตรัมหรือว่ายังขึ้นมากกดที่ตามคลิปอะไรเบื้องหลายๆคลิปครับมีคลิปให้ดูอยู่นะครับสอนวิธีการใส่งานแบบไหนนะครับ แล้วหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์มันก็จะแบ่งออกเป็นหลายหลายรูปแบบ มันจะแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบถ้าระบบอ่า switching มันจะมีทั้ง switching แบบ monofile switching แบบ pure sine ราคาก็จะ แพงกว่าไอ้ monofile นะครับระบบ pure แล้วก็จะมีหม้อแปลงเขาเรียกว่าหม้อแปลงแกนดอยหรือไม่หรือหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ แล้วก็แพงอันนี้ก็จะแพงกว่าพวก pure sine ธรรมดาแล้วก็จะมีหม้อแปลงแบบ transformer นะครับต้องศึกษาเลยนะครับมันมีหลายระบบนะหม้อแปลงราคาต่างกันนะ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟเนี่ยถ้าเป็นหม้อแปลงเนี่ยราคาแพงสูงขึ้นมหาศาลนะครับ แค่หม้อแปลงแกนดอยเนี่ยพันวัตต์ก็ประมาณเจ็ดแปดพันวัตต์อะนะครับแค่พันวัตต์นะ เขาเรียกว่าหม้อแปลงเทอร์ลอยน่ะหรือว่าหม้อแปลงแกนลอยหม้อแปลงมันจะกลมๆนะครับหม้อแปลงมันจะเป็นกลมๆแล้วมีขดลวดเขาเรียกว่าหม้อแปลงแกนลอย หรือว่าเรียกอีกแบบหนึ่งหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ มันจะมีอีกหลายแบบ แล้วก็เป็นระบบหม้อแปลง transformer นะครับ มันจะแบ่งแยกครับแต่เป็นหม้อแปลงกับมีระบบแบบ monofile พร้อม มีแบบ pure sine พร้อม แล้วก็หม้อแปลง transformer ก็จะมีระบบเอ่อ monofile อีก แล้วก็จะมี pure sine อีก pure sine wave อีกนะครับเนี่ย มันต้องไปศึกษาจักหน่อยครับไล่กดติดตามไล่ศึกษาไปวิธีการวิธีหยังบอกให้หลายคลิปแล้วนะครับ เป็นพันๆคลิปแล้วมั้งนะครับผม อ่าวันนี้ก็ให้ อ่าทีมงาน บ่แม่นไลฟ์สดครับตัวนี้ดิบดิบงานดิบ กินดิบเลยตัวนี้ นะครับ ลูกค้าก็กดไปติดตามกันเลยเบิ่งหลายๆคลิปครับแนะนำไปหมดละตอนนี้จัดโปรนะเดี๋ยวมีของแถมนะครับ จัดโปรถ้าคนสั่งในช่วงเวลานี้ก็น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนะครับ จนกว่าของจะหมดนะครับ เดี๋ยวจะจัดลงคลิปอีกทีนึงนะครับนะ กดติดตามไว้จัดโปรบางหันจัดปั๊มน้ำก็ ภายในมือเดียวครับเต็มนะครับ ที่ อะไรไปหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแล้วแถมปั๊มน้ำนะครับ เต็มครับเบิดแล้วนะครับ ก็ได้ลงคลิปให้เบิ่งเรียบร้อยว่าไปยักชุดก็คือเบิดนะครับ ตามเป้า เก้าพันเก้าร้อย รู้สึกว่าลูกค้าจะถามมาเยอะนะครับ ดูวันที่ด้วยนะครับนะที่ลงคลิปไปก็คือจัดโปรนี่ก็คือมันจะมีกำหนดนะ โมแมนหกเจ็ดเดือนนะผู้ใดก็ถามมาเก้าพันเก้ามันเบิดไปโดนเลยนะครับนะเบิดแล้ว ตอนนี้มีแต่ชุดใหญ่จัดโปรหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทครบชุดพร้อมใช้งานนะครับผมรับประกันหนึ่งปี ยกเว้นอินเวอร์เตอร์นะครับนะอะไรเบิ่ง อันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับนั่นละ คุณหมอนะบุคลากรแพทย์ตอนนี้ก็คือมาเป็นช่างนะครับผม เป็นช่าง อ่า ก่อสร้างนะครับ ทุก เอาทุกสาขาเลยทีเดียว นั่นนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม ไปกดติดตามเลยเบิ่งคลิปเอาครับ อ่าแผงเบิ่งก็จะเป็นสามแผ่นนะ เพราะว่าชุดไฟหนึ่งแผ่น แล้วก็ชุดปั๊มน้ำ สองแผ่นนะครับ มันก็ขึ้นหลังคาไม่ได้หรอกนี่ นะครับ ก็ อยู่ตรงนี้นะสามแผ่นเนาะ ลงกันฟ้าเรียบร้อยนะครับผม สร้างเตอร์ก็ลงกันฟ้าเรียบร้อยพุ่นละ สายล่อฟ้าพุ่นละตอกจำดินมักเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็ต้องย้ายหลอดย้ายหยังไม่อีก เดี๋ยวย้ายหลอดให้เพิ่นอีกนะครับตัวนี้ เอาขอบพระคุณครับผมกดติดตามขอบคุณครับแค่นี้ละ